ระหว่างอ้ายกับบักกล้วยเนี่ยจะสิเลือกอีหยัง เร็วๆมันหนักเลือกเร็วๆ
เอามากล้วย เอามากล้วยก็เอา
เอาเบอร์สองอะไร
เป็นเมียก็ให้
เมียสิหายแล้ววะ แม่นความเล่าล่ะ มาน้ำกันนี่บ่เนี่ย
มานำกันมานำ
มาน้ำกัน เดี๋ยวค่ะ ระหว่างข่อยกับบักกล้วยจะสิเลือกอีหยัง
เลือกบักกล้วย
เอาไป
<laughs>
กินไปสิ
พ่อบอกทงหนึ่งนี่ถามมีได้ที่อะไรอีกทงหนึ่ง
ระหว่างข่อยกับบักกล้วยจะสิเลือกอีหยัง
มันจะเลือกบักกล้วย
เอาไป
เลือกอาจารย์เนี่ย ขอบใจเด้อเจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
เจ๊ก็เลือกอีกบ่
แม่ไง ระหว่างข่อยกับบักกล้วยนี่จะสิเลือกอีหยัง
เลือกบักกล้วย
เอาไป
เอา <laughs> ว่าจังได ขอบใจหลายๆอยู่ดี
แม่ใหญ่ก็บ่เลือกข่อยเลือกบักกล้วยวันนี้
สุขกายสบายใจเด้ออยู่ดี
จ้าเปลี่ยนกรุ๊ปกันซะเป็นหยังล่ะ
ว่ากูข่อยมันเก่าล่ะ
เก่าก็เปลี่ยนบ่ได้บ่
ได้
เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนอีก
มาเปลี่ยน
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนรูปแล้วยังใหม่ๆอยู่
กูจะยังเก่าอยู่เนาะโอ้ ขอบใจเด้อล่ะ
จ้า
สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สาธุ
อ้าวกูจะ
เอาเติมให้อีก ให้กำลังใจ
ขอบใจได้หลาย มีสุขกายสบายใจเด้อ
จ้า ให้ไปซื้อกรุ๊ปใหม่อีก100,000
จ้า
เอากรุ๊ปตัวนี้ไปใส่พร้อม ถึกใจได้กรุ๊ปงาม
กรุ๊ปงามขอบใจขอบใจ
น้ำฝนก้นงาม ระหว่างอ้ายกับบักกล้วยเนี่ยจะสิเลือกอีหยัง
บ่เอาอย่าง
บ่กินบ่
บ่เอา
ไปฝากแม่
ทำไมจะมองมาหลาย ขอบใจขอบใจ
ให้กำลังใจ บ่เอาหยังเลยวะ ระหว่างข่อยกับบักกล้วยเนี่ยจะสิเลือกอีหยัง
เอากล้วยเอามากล้วย
เอาโจมเอา
โอ้แน่
ข่อยกับบักกล้วยจะสิเลือกอีหยัง
เลือกมากล้วย
เอาไป
ใจเด้อ
มาสื่อใส่ข่อยเด้อนี่ก็หาคือกันแม่นหาคือกัน
เนี่ยคือสิหลายห่านแต่
นี่
คือเฮ็ด
ซื้อตัวนี้ไปให้ผู้บ่อยากได้มากล้วยนี่
ระหว่างข่อยกับบักกล้วยจะสิเลือกอีหยัง
เมื่อเนี่ยสิตอบให้
มื่น ขอบใจโดย
เจอกันมื้อ
โอ้ย ผู้บ่าวครับ ระหว่างข่อยกับบักกล้วยนี่จะสิเลือกอีหยัง
เอาบักกล้วย
<laughs> เอาไปไอ้
เอามาอีกทีมาอีกที
เอา ไปกินกับเบียร์
นี่มาให้แม่เฒ่านี่
ใช่
ตอบคำถามแม่เฒ่าตอบคำถามเนี่ยแม่ซะนี่ล่ะ มาเร็วมาเร็วมาสิสินหมูแล้วมาซุป
ระหว่างข่อยกับเบียร์จะสิเลือกอีหยัง
เรียกบักกล้วยเฮ้ย เลือกบักกล้วย
สาวใส่หน่อยแล้วมาขาย ธุรกิจเส้นสายแล้วคือเก่าได้ครับถั่วงอกเส้นดิบ เต็ม ยายเต็ม หลายอย่างหลายแนว ขายดีบ่ล่ะ
ขายดีอยู่
ถามในบาทหนึ่ง ระหว่างข่อยกับบักกล้วยเนี่ยจะสิเลือกอีหยังสุดท้ายล่ะ เอาไป
อาจจะบอกกล้วยว่าซื้อว่าฝา
สุกนี่
5,000
ฮะ
5,000 5,000
เอากล้วยนี่แบกเอากล้วยก่อนนี่
ขอบใจ
จ้า
แต่เด้อ
งามคือเก่าเนาะ ฮะ
ทุกอยู่อ่ะ
บ่สุกกับปิ้งนี่ล่ะ <laughs> ยังมาเศร้าขายอยู่วะ
ขาย
แรงก็ขาย
แรกก็ขาย
กลางคืนเดี๋ยวตีหนึ่งตีสอง
กลางคืนนอน
เออใครแน่ สู้ๆเด้อ ซื้อแน่ ซื้อแน่ อยากขายยังให้ ใส่ถุง 10,000
เอายังไหนเนี่ยบอก10,000
เออยังก็ได้
เอายังดี
อยากขายยังให้ใส่ถุงรถ คือนางเหงาอยู่
ขายเครื่องบดีเป็นได
เอื้อยจะไปใส่เอื้อยเจ้า
แล้วไปเฮ็ดเวียกมีแต่ข่อยลง
บ่เราบ่มาแล้วซะบ่
กันล่ะ
โอ้จะบ่ไปเฮียนซะบ่
พักเพิ่ม
พักเทอม ติดหนี้ก็บ่ได้บ่ให้แต่ติดใจนั่นบ่
ดีใจที่อยู่
ติดใจได้แต่ติดหนี้บ่ได้ ยามเช้าขายบ่
ถ้าจะย่ำแรก
บ่ ให้กำลังใจเด้อ
โดย
คือสูงขึ้นคักแท้ สูงใหญ่ยาวคัก ผักกะหลายแม่ค้ากะหลาย ผู้สาวกะหลาย
ซอยจะทานสี่โมง
ทาย บ่ได้ซื้อซอยเอาซื้อซอยแล้วก็ได้เอามา 10,000
เอายังแหละ
อันนั้นก็ได้ ตามใจเจ้า 10,000จะขายยังให้ก็เอามา ขายดีอยู่บ่
พ่อได้ขายอยู่
พอได้ขาย แม่ค้าสูงยาวเข้าดี เท่าไหร่แล้วนะ
10,000
เอามา ให้กำลังใจ หลายคนก็คอมเมนต์มาว่า อันบ่าวแม็กอย่าทายแต่ผู้สาวหลายทายผู้เฒ่าเนี่ย ทายผู้เฒ่าคนหนึ่งก็อยากเบิ่งผู้สาว เดี๋ยวจะทายผู้เฒ่าซะนะ นี่ผู้เฒ่า 10,000 ใส่ถุง ให้กำลังใจ อยากขายหยังให้เอาโลดตามใจแม่ ตามใจแม่เถิดลา เอาใส่ถุงโลดนะอยากขายหยังให้เอาใส่ถุงโลด10,000นะ
3 อย่าง
ให้กำลังใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ดีมีแห้งเด้อ บักขามหวานบักขามส้ม บักแตงทงบักทั่วไล่ ผักบุ้งผักกันจอง ของพื้นบ้านแม่ค้าพื้นบ้าน หลายอย่าง นั่งเงาเงาแม่ค้างาม มีหยังขายให้เฮา ในบักขามป๊าดจุ่มเป็นตะบ่ยั่งแต่แขวข่อย ว่าเลือกเฮ็ดงามแต่นี่ บักขามส้มนี่บ่ ป๊าดเฮ็ดเป็นดอกกุหลาบจังดี มันสิกล้ากินเฮ็ดงามจังซี่
ว่าเป็นหยังสิบ่กะ
คนงามก็เฮ็ดงามบ่ บักขามส้มเราเฮ็ดแบบนี้นะครับเป็นดอกไม้ อันแนวสิขายให้ข่อยนั่นในบักขาม
เอา
บ่ยั่งดอกแขวข่อย
บ่แม่นเบิดทุกอย่างซื้อซอย
ขายอย่างไหนในบักขาม
ให้บักขามถ้วย 3,000
ส่วน 3,000 โอ้ย เอามาใส่ถุง
ถ้าว่ายันเขียวออก
ข่อยสิไปเสียน้ำบ่ดอกมา
เอาสองถ้วยเนาะ
ได้ เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด ในบักขามน่ะ บ่ได้รับแซ่น้ำให้บ่
บ่ได้ยันจะบ่อยาก ไปแซ่เอง
เป็นจังได๋คือสิบ่อยากเอ้าเท่าไหร่บัดนี้
5,000
5,000เอาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าคนงาม ขายหมานเด้อ สุกครับ เต็มเทียบเต็มแดนกล้วยบักกอกบักทั่ว หลายอย่าง ธุรกิจการบินผู้สาวหน่อยครับ
ฮัลโหล
หลายลำลำหน่อยลำใหญ่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Film, the film machen, film.
Yeah, I can.
Yeah.
Yeah.
In Germany.
Germany.
Yo.
Yeah. Welcome here. อ้ายเพิ่นได้ครับเพิ่นเป็น แขกมาจาก Where you from?
Germany.
มาจากเยอรมนี How long you stay here? Stay in ปากเซ how long?
6 Wochen. 6 Wochen.
ประมาณ 6 months 6 day.
6 Wochen, ja.
เออเข้าใจกันบ่เนาะบัดนี้เราก็บอกภาษาอังกฤษบ่ค่อยได้ปานใด
Ne.
Yeah บ่ได้เว้าลาวได้นิดหน่อยนะครับ Thank you.
เข้าใจ
เพิ่นขอถ่ายรูปนำ ได้ ยูซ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 ู ลาหน่อยมาขายไก่ หนูเอามายักตัว ขายเดี๋ยวอยู่สามนี่วะ บัดทั่วตัวเท่าไหร่ล่ะ ตัว70ลุงซื้อซอยขาหนึ่ง เอา บ่ได้ขายบ่ ขายอยู่บ่ขาหนึ่ง สองขา ส่วน แม่ค้าหน่อยขายไก่เด้อครับคั่วเรียบร้อย ขายเป็นโตแนวนี้นี่นี่นี่อันนี้เอื้อยหมูนี่ผู้งามๆนี่เป็นสาวนี่จักหน่อยนี่ เจ้าซื้อว่าจังไหน ซื้อฝน เจ้าอยากได้หยังน้ำข่อยเจ้าหยิบเอานี่เอาข่อยให้ เขาบ่ได้กินดอกเอาเร็วๆ เอาผักไปเอาโต้งนี่ไป เออ ใจ แจกก่อนนะ เจ้าเอาได้บักขามหรือเสียบักซัวมาตำ เออ มาตำ เอาอีละ ดอกผักกาด ในขามเด้ ไหวอยู่บ่ เออ ปันกันเฮา ให้กำลังใจเด้อ ไอ้ว่าได้ซื้อซอยเอาไว้มีหม้อต้ม กินดิบได้คือปอบสิซื้อเยอะ สู้ๆเด้อ ซื้อไว้จากไหนซื้อว่าไหน ซื้อพ่อย ใหญ่ขึ้นมานี่งามเด้นี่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 เอ้ย ยุบปอได้ล่ะ ยุบปห้า มื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุด มาหัดค้าหัดขาย ขายไก่กำลังสากกันครับนับเงิน มีแต่ใบใหญ่ใบละ 2,000
ใหญ่ๆซื้อปลาทูอีก
ซื้ออาหารทะเลมากินแลง ปลาทูจากทะเลน้ำลึก หนีหนาวมาจากอ่าวไทยพุ่นละ กินเสริมไอโอดีนในร่างกาย
ไปตลาด
เออ โปรตีนสูง ข้าเจ้าผ้าว่าว <laughs> สวัสดี ตัวใหญ่ก็หลายอยู่เด้อครับปลา ตลาด ดาวเรืองตลาดใหม่ปากเซครับ แม่ค้าหันเก่าครับปลาหันใหม่ทุกมื้อ
แม่ค้าเก่าแม่ค้าคนเก่าค่ะ
แม่ค้าคนเก่าคนเดิม
เอาลงเฟซออกข่าวได้เนาะขายดี
มาเด้อพี่น้องไทยอย่าลืมข้ามมาปีท่องเที่ยวลาวเด้อครับปีนี้ เที่ยวลาวทั้งทีอย่าลืมมาที่ตลาดปากเซ ปลานี่คักครับมีแต่ใหญ่ๆ
อุดหนุนปลาตองซอยแน่
ข้านขูดก็บอกแม่ค้าแล้วขูดให้น้ำนี่ คือเก่าครับโซนนี้โซนปลา ปลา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  โอ้หมื่นปลา สะดุดความงามน้องลา
แม่นบ่
มายามใดเราก็งามคือเก่า
มายามใดเปลี่ยนสีผม
ขายคนไหนละ
ก่อนบ่ทง
ปลาน้องลายังหลายคือเก่า สดๆเด้อครับเบ็ดยังคาปากอยู่ก็มีตองกาย สะอีก็มีตัวนี้
เอาปลาสีบ่
โลเท่าใด
กิโลหนึ่ง200,000
หางหนึ่ง
ฮะ
เอาหางหนึ่ง
เอาฮะ เสียบ่เสียให้
เพียโลเท่าใด
ปลาเพีย ปลาเพียขั้นตัวใหญ่เป็นโลละแสนขั้นตัวหน่อยโลหนึ่ง80,000
ตัวน้อยหน่อย
ตัวน้อยหน่อยก็80
ปลายังถูกกว่าโม
เป็นปลาหนัง
ปลาหนัง
โดย
หนังไทยหรือหนังลาว
หนังปากเซ่ พอได้ขายอยู่ได้ยังเป็นๆอยู่
อีหยังเป็น
ปลาครึ่ง
โอ้ปลาเครื่อง
โตใหญ่ก็ยังหายใจอยู่คือคนนั่นแหละหายใจแบบเดียวกับคน
ว่าจะเว้าแนวใด
เอามันยังเป็นเด้ปกติให้เขาเอามามันตายแล้ว
บ่ กินข้าวแล้ววะกินข้าวแล้ววะ
นั่งมันบ่คือจ๋า
เบียร์เด้เบียร์ อีหยังคือเฮ็ดหน้าแนวนั้น
อีแม่บ่ให้ออก
ซื้อมากินเฮือน
อีแม่เราจำอีแม่เราให้จำศีลอยู่เฮือน
ซื้อมากินห้อง แล้วก็ไล่สดไล่กลุ่มกินนำกัน
เนาะ
จังบ่ได้ออก
มาบ่ได้ก็เปลี่ยนสีผมบัดนั้น
งามคือเก่าละเจ้า ไปเด้อ
โดยขอบใจ
จ้าปลายังถือว่า หลายคือเก่าเด้อครับ ตลาดใหม่ ตลาดใหม่ดาวเรืองตลาดใหม่ปากเซ ปลานี่บ่ต้องห่วง ยังอีก
ปลาสดเจียว
ปลาสดคนเด้คนเด้
คนก็สด
คักอยู่ดอก
บ่เคยผ่านมันจักเทื่อ
คนผ่านอยู่บ่
บ่ หียังบ่ทันได้เห็นหีจักคน
อู้ย โพดโพ
หีก็บ่ทันได้เห็น
อย่าไปเห็นมันสิตื่น
มันสิตื่นที่กูสิบาดหัวบาดไป
กรุ๊บทอดเอาใหญ่ๆเลยกรุ๊บทอดเอา
บ่กล้าถอดได้จะถอด
เอา ขอ ขอกบคือละบัดนี้ ขั้นเฮาเลยบัดนี้
ไอ้นี่บ่
อีหลี
ไอ้นี่บ่ก็เอาได้กู
ให้กำลังใจใหญ่เราขอกบเอาโลดขัดยาว
จะบ่มีแนวใส่บ่ใจ
บ่มีแล้วบ่มีแนวใส่แล้ว แม่นหยังบุ
กินเบียร์กินเบียร์กินเบียร์
ใส่ว่ามาขายของ
อ้าวก็กินน้ำตัว
บื้ย
บ่บ่บ่นี่นี่บ่ให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดากสิออกแล้วนะ ดาก เอว
โอ้ยขยะอยู่ไปบ่ได้เนาะโอ้ย
เราอยากเกิดอุบัติเหตุกับเจ้า
เอาออกเลย
ใส่
ใส่ละปลาส้ม
พูดป้าสมอยู่บุญให้
บ่ทิมนะซะบ่
กินเบียร์ก็เลยถิ่มเลย
อู้
ลูกจับเบียร์ให้เพิ่นได้บ่
อ้าย
บ่แม่นเอารอดก่อน
เอ้ยกูจะไปใส่
แล้วบ่ย่างอยู่นำหมู่นั่นล่ะวันมา
โอ้จะไม่ยาก
โอ้ย
เจ้ามากบ่ยังไงยาวๆหรือว่า
หาดทอด
อันนี้เด้อตับเด้อตับ
หาดหอยหาดหางไปอีก เอ้าอุ้ย
เด้มันก็ได้ไงไว้พ่อนะพันเด้อน้องเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอวยพรอันเพราะว่ามันหวานเย็นอีหยังนี่
เร็ว
เฮ็ดไป สูตรได้นี่
จอกกันจอกกัน
สูตรได้อีก เฮ็ดคือหวานเย็น
จอกจอก
เบิ่งเรากินเบียร์
เจ้าประสบการณ์มันพากินนี่เจอกันเชี่ยไอ้เบิร์ด เบิร์ดธงชัย
ตำตำ
เนี่ยมันมาเนี่ย
โอ้
เอาเบียร์ใส่เพิ่นอีกแดง
เหย้าแล้วเนาะ ปลาส้มบ่ได้ขายดอกมื้อนี้
บ่ได้ขาย
บ่ขายดอก เน้นกิน
ลูกหลานปลาส้ม
โอ้ ลูกพี่เจ้ามาเอาเพิ่นมาแทนบ่
เออ
ส้มแต่ปลาแม่นบ่
มาอยู่ พี่เต๋อก็มาอยู่
โอ้ย คน
คนหวาน ปลามันพอดีเนาะ ส้มแม่เว้ย
วัน ขอบคุณ ขอบคุณวันเกิดใหญ่ๆ นำเด้อครับนี่
เบอร์เดย์พี่เบิร์ด
สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ขอให้ได้เด้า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 
ไผจะเป็นผู้เล่าล่ะ
จักลงแล้ว
ไผจะเป็นผู้เล่า
จะอวยพรให้เล่าอ่อนที่
โอ้ย ไล่เล่าเล่า
เราหยอกใหญ่เรา
ตัวที่เฮาหมดแล้ว
ยกจอกก็ไม่
โอ้ย
จอกพี่น้องเด้อ มาแขกจำปาสักจะต้องเลยกิน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวจอกเล่า
ขาวอาหาร
เอ้ย
โอ้ย ใหญ่ยาวอย่าง
น้องน้อยกับเอื้อยเพิ่นนะครับ อันนี้เอื้อย อันนั้นน้อง เออ แฝดคนละฝา ขายส้มปลา มื้อนี้งด ปลาส้มบ่ได้ขายดอกมื้อนี้ หน้าแดงเบิดล่ะ
ปลาส้มบ่ได้
พ่อน้ำเข้าไปแล้ว
โอ้ย
ดูนะ ตามจอก
มากับบ่าวนาย อู้ ตำหอดกับถุงบักตง
ผู้บ่าวบ่มีคำถามนะมาทอดหมด
อีหยังอีก
เบียร์ของคนจริงใจนี่ ไล่มาแต่วันเกิดเขาหันเขาออกนี่หันน่ะ
เดี๋ยวนำลงไปซั่น
เบียร์ของคนจริงใจก็ว่ากินเปล่าเมาเปล่าใหญ่ก็ว่า
แม่เฒ่าเสียวถังไปใส่
วนมาใส่ลูก
อู้ มาตลาดดาวเรืองมายามใดก็ม่วนยามนั้น
ม่วนได้จะได เพราะว่าเมาเบียร์น้ำพอง
เมาฮอดเบียร์นำเขา จังใดคือเหลือจังสี่
อ่ะ ก็มันมีเท่านี้
ขายจังใดบัดนี้
ขายมันละหา
ไปเมือ เมือ
เมือตัวมาซื้อให้ข่อยมา
เอาใส่ถุง
ไปทุกของกัน
กำลังใจแล้วก่อน
กำลังใจ
มันลูกอ่อนแล้วให้หิวนมแล้วบ่
ป้าลูกแม่เฒ่าปะเนี่ย
ซื้อซอยไม่เท่ากัน
มีตลาด
อีหยังสันตัวนั้นน่ะปลาเฒ่าตัวเดียวนั่น
ป้าเฒ่าตัวเดียวสิกินมัน
เอามาซื้อซอย
เอามาซอย
จักพัน
15,000
โอ้พอดีเลยนี่ 15เก่าๆเหลือซื้อเบียร์
โอ้ ขอบคุณเด้อ เหลือถือเบียร์
มาซื้อผักตะลึง
ยินว่าสิได้กินน้ำบ่ได้เด้เนาะคันกินน้ำได้สิย่างไปกินน้ำมันหนึ่งเชียงโอ้ยอไปตำวัน กินน้ำบ่ได้ ขอบใจเด้อ
จ้าบรรยากาศตลาดแรงครับ อูเขาอูน้ำ พี่น้องเมืองปากเซ่ครับ คอยกระตาไล่แล้วไปกินเบียร์วันเกิดเข้ามาเมื่อกี้นี่ จักละขายหยังหรอกเบิ่งเอา เบิ่งเอาโลดจะขายหยัง เอาแม่ค้า จะละขายหยังเบิ่งเอา เบิ่งเอา
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างว่า แนว
คนก็ขาย
ธุรกิจการเกษตรขายจังไหนคน
ฮะ คนบ่แพงหรอกเอาน้อยหนึ่ง
เท่าไหร่120,000
เอาบ่แสนหรอกเอาครึ่งแสนก็พอ
ก็ตะได้หยอกตะแม่ค้านี่แหละ
ผักกาดนี่3 มัด 10นี่
ปลาขึ้นมาจากแม่น้ำโขงครับใหม่ๆรวมไปถึงเขียดขาค่ำน้ำ เขียดแห้งผัก ปลาแห้ง ผู้เก่าแม่ค้า บ่แห้ง ถอยรถกัน ผู้ชายขายพริกคือเก่า ยังสู้ยังอยู่อยู่
สู้เด้ออยู่บ่ถอย
เอ้าแม่เขาซื้อน้ำผู้นั้นนำมาให้เจ้า จ้า มันหาแม่บ่มีผักมีแต่พริก เริ่มบางเริ่มใกล้เบิดแล้วครับเหลือแต่ ปลาตัวอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชายขายปลา
ครับ
นั่งเฝ้าแม่ค้าอยู่นี่
เธอสวยเธอสวยเธอสวยมาก
เราเป็นคนเวียดบ่
ๆคนเวียด
คนเวียด
คนเวียดนาม Xin chào xin chào
Xin chào มาคุยบ่นี่คุยเจ้าบ่
มีน้อย
น้อยยังได้บอกใหญ่นี่เอเล่อยู่ <laughs> สิว่าเมียน้อย <laughs> เว้าหยอกกันนะครับปลาหลายรุ่นนะครับเบิ่งเอา
ขายตัวนี้40 90เอาน้ำเจ้า70ก็ดูดิเจ้า เจ้าไรถือค่ะ
ยางส้มจักหน่อยครับ ตลาดปากเซ่เริ่มค่ำ บักฮวงสุก บักฮวงกับบักฮวงเริ่มมืดละ กุ้ง ทั่วขน บักกอก หอย แมงแคกหงายเมียบ ขายจังใด
กล่องละ 10,000
10,000 แม่นเบิดบ่พุ่นน่ะ
จ้า
ป๊าดมาวงใหญ่แท้เหลือหลายพร้อม ผู้ชายขายผัก นะแล้วยิ้มดีพร้อม มีแล้วเด้อครับบักน้ำนมหรือว่าบักยางบ้านเพิ่น มีขายแล้วไข่มดแดงตลาดดาวเรืองเด้อครับพอมีอยู่ แง่มาแล้วตรง ก็มีบ่ตรงก็มีมีฮอดแม่มด ปลาคอก็หลายเด้อครับตลาดปากเซ ขายโลเท่าใดตัวใหญ่
80
หางหนึ่งขายอยู่ หางหนึ่ง
หางคนหนึ่งเลยขายขายซื่อๆหางหนึ่งอันนี้ฮะ <laughs> นี่หางมันนี่ใจซื่อ
รุ่นหน่อยก็หลายเด้อครับ ปลาคอ แล้วขายเบิดปีนะธุรกิจทางน้ำกบปลาตลอดเลย ขายจนมือเปียไปเลย
แม่
บีเท่าไหร่ล่ะ
12
บีละ12
โดย
10บ่มีป่ะ
10ก็มี10ก็เอาสุด
บีหนึ่ง
อาจุ
10เครื่องบีเด้
หึ
เครื่องบี
เครื่องมีบ่มีบ่ได้ขาย
มี เอา10,000มา มีจักบี
มีหนึ่ง
บีหนึ่ง
โดยอันนี้เนาะ
ใส่ถุง
งามดีอันนี้บ่
อีหยังงามอยู่เจ้าบ่เอองามอยู่เจ้า
บ่กล้วย
เอาอีกเอาอีก สิแจกน้องๆนี่ ใส่ถุงใส่ถุง
เอาบีได้เด้
เอาซีหวีหวีได้ก็ได้ใส่รถ สบายดี
มีเมียหน่อยเล่าอยู่
มีหรอกเมียนงเมียหน่อย จีบแม่ค้าขายกล้วยอยู่นี่บ่ได้นี่
ก็เล่าเอาได้บักเอื้อน
รวมเป็นเท่าไหร่
เป็น40,000
ติดนี่
ฮะ
ติดนี่
ได้
ติดใจซะ นี่ว่าติด ติดใจได้อยู่วะ
ได้
ติดใจแทนเนาะ เงินใจโหลด
ติดใจก็ได้
คือว่าให้มันพอหา
เอาตืมบ่
เออเอาเต็มคาราเบลโหลดไป ให้มันหิวโกงมาโหลด
มื้อนี้ผู้มานำบางหน้าบ่มาเนาะ
ผู้ใด
อ้ายนั่นเด้
ผู้ละร้อนนั่นบ่
เพิ่นบ่มาเนาะแม่น
มันงำข่อยเขาเลยบ่ให้เรามา มามามา
อ้าวเต็มไม้เต็มมือ ขอบใจเด้อ
โดยจะซื้อมาจากไหนก็
ซื้อนางไข่
นางไข่
มื้อหน้ามาซื้อนำใหม่เด้อ
จ้า แม่เฒ่าก็ขายกล้วยคือกัน
ซื้อซะแม่เฒ่า
เต็มคาราเบลเลยแม่เฒ่า เดี๋ยวซื้อซอยหวีเท่าไหร่หวีเท่าไหร่
15 12
10บ่มีบ่
10ก็มีเบื้องนั้น
เดี๋ยวจะมาซื้อซอยเดี๋ยวเขากินเบิดกันข้าวเดียวเขากินไปข้าวเดียว
ไปกินเบิดไว้แท้ ไปกินค่ะไปกินมาซื้อซอยแหน่ขาย
เอาไหมเอา อันหนึ่ง
โอ้ ขอบใจเด้อ
จ้า เราอยากกินกล้วยซื้อซอยแม่เฒ่า ซื้อกล้วยซอยแม่เฒ่ากันมันเที่ยหลาย
ได้กล้วย บัดข่อยบ่ซื้อซอยบ่เนาะ ซื้อซอยก็ดีเนาะ เออนี่นะกล้วยก็แน่ซื้อซอยเนาะ
คือผู้ใหญ่แท้ขายยังไงบักขามเหี่ยว
บักขามเหี่ยวทง15,000 ขามเหี่ยว ขามเหี่ยว
มันหวานอยู่บ่ เหี่ยวก็หวาน
หวาน
เอามาถุงหนึ่งมา บ่หวานเอามาคืนไหน
เอามา
มาแม่เฒ่าขายกล้วย แม่เฒ่าจักปี
โอ้โห
66
โดย
โอ้ยแข็งแรงนะแม่เฒ่าเด้อ จะมันดู หาเงินหาคำเนี่ย หา
ดูก็บ่มีผู้เลี้ยง
จักสิหาไปไว้ไสกระดอกกระเดีย
พ่อเฒ่าก็เสียแล้ว
บ่
ผู้เลี้ยง
เอ้า เอ้า เอาให้เจ้า
ขอบใจ
ไก่บ่ได้ขายหรอกได้กินแต่บักขามนี่แหละ บรรยากาศตลาดยามมื้อแลงครับ ตลาดดาวเรือง มาย่ำใดม่วนยามนั้น มาย่ำใดก็ของขายหลายคือเก่าครับ ตลาดแลงๆ มื้อนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์แม่ค้านักเรียนหลายจักหน่อย เต็ม
คนอีสาน
ขายหยังขายหยัง
ขายขนม
ใส่ใส่บักละ ใส่ถุง เอาใส่ถุงสิซื้อ
ขายให้น้ำนี้อะไรอยู่
นั่นว่าขายขนมอู้บักหมี่เน่าเลย เอาใส่ถุง 9,000 อันนี้เอื้อยวะ
คนอะไรบ่แม่นน้องดอกเขามาขายเครื่องซอยแม่เขาก็มาดินนะ
บ่ ลุงติดหนี้ไว้เด้อ ติดหนี้ก็ได้อีกพยักหน้าว่า โอ้ย
ใจเด้อ
ตั้งใจมาขายให้นะมึงไม่ตั้งใจมาดอก
มังคุดเริ่มมีเด้อครับ ตลาดปากเซบักขามเริ่มมีเด้อครับแม่ค้าเริ่มมีคือกัน ส้มมังคุด บักเกี้ยงลำไย องุ่นแก้วมังกร แม่ค้านั่งงามๆโกโก้ ยิ้มยิ้ม
โฆษณาโฆษณาให้คอย
เอาคือยิ้มงามแท้
บ่
เออ ส้นขายบักไม้ครับตลาดย่ามมือแรงปากเซ แก้วขมิ้นครับสำหรับบักม่วง และก็แคนตาลูปมีแล้วเด้อ
แคนตาลูปจำปาสักเขา
แคนตาลูปจำปาสักบักโม่10,000แดงบ่แดงเบิ่งโลดปาดให้เบิ่งแล้วมีหอดสีเหลือง
2 โลนั่นแหละเนาะ
โม่หน่วยใหญ่ๆ ครับ อ้ายเราขายประจำได้อยู่นี่ ตลอด เอ้ย ขายเป็นโลบ่ นี่ขายเป็นหน่วย อีหยัง 10,000 เปียงหนึ่ง 10,000 บ่ โอ้ หน่วยหนึ่ง 10,000 8,000 ก็มี นี่แม่ค้าขายบักโม มีฮอดสตรอเบอรี่ บรรยากาศตะเว็นค่ำค่อยครับ กินส้มก็บ่แล้ว กินคาวก็บ่คือ อยากกินหวานครับ เต็มกะมังเบี้ยว บ่แม่นหยังนะครับ แล้วเคาะ เคาะกะละมัง เอิ้นลูกค้าบ่ โซ่สเต็ปก็นะ อีหยังคือมาเงยหน้าขึ้นเทิงฟ้า ของขายครับ ตลาดยามแลง ปากเซ แมงทางเกาหลี จีรอ จีรอ แล้วก็หลักแร้ ตลาดใหม่ดาวเรืองเมืองปากเซครับ ของขายยายยังคือเก่าละ แม่ค้ากับผู้เก่า แต่ของใหม่ ผักใหม่ๆ ไข่มดแดงใหม่ๆ หน่อไม้ใหม่ๆ ปลาโจกสองตัวใหญ่ๆ ตรงๆ แม่ค้านั่งเหงาๆ อยู่ ขายยังไงแม่
โลหนึ่ง 50,000
50,000 ครับ ตัวหนึ่งโลแล้วบ่นี่
ปลาย โล 2 กรัม
โลปลาย ประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละครับ โตบักใหญ่บักงาม บักเขือส้ม บักเล่น ผักบุ้ง สาวน้ำฝน เนี่ยเขายิ้มเหรอ โอ้ ขายดีวะละ
พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่ ธุรกิจพันห่านแล้วคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส พันอยู่ห่านนี่สองคนก้นจอดกันหมุนไปหมุนมา แม่ค้าน้อยครับ สู้เป็นสู้ ขายดีอยู่วะ
พอได้ขายอยู่
ขายดีเลยครับสองสาวนี่ เราเป็นสาวขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ งามขึ้น นั่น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  มีผู้บ่าวมาจีบแล้วบ่
บ่มี
บ่มี บ่มีว่าซั่น งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ขอบใจ
สาวน้ำฝน